ในนี้นะครับทุกคนจะมี
เอา เอาออกจากกล่อง อ่า มาดูกัน
แบบนี้
อยู่กี่ซองคะ
สามครับ
อ่าสามซองละกี่
แล้วในนี้
มีกี่ชาชง
ห้าซองชาชงนะครับทุกคนออกมาแล้วนะครับ
โอเค นะคะ
จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคน
เนี่ยค่ะ เชือกกับเชือกกับอันนี้เป็นเยื่อใบหม่อนอ่ามาดูกันนะคะทุกคนนี่นะ
นะครับทุกคนครับดูนะฮะ
ถ้าเข้มข้นก็อ่ามาอีกค่ะมาอีก พอนี่คือเข้มข้นถ้าจะให้จางๆหน่อยก็เต็มนี่แหละประมาณนี้ค่ะเกือบปากแก้วคุณดูนะคะสีเขียวๆจากอ่าที่ที่ออกมาก่อนเลยเนาะจากอะไรนะหอมๆอ่ะ
อ่าใบเตยครับ
ใบเตยนะคะแต่ใบเตยอ่ะถ้าถ้าแก้วที่สองใบเตยจะชัดกว่านี้อีก
จะมีจะมีเก๊กฮวยออกมาด้วย
อ่าทีนี้ก็จะเริ่มมีเก๊กฮวยสีเหลืองๆนะคะมะตูมสีส้มๆแล้วก็มีคำฝอยแล้วก็มีหญ้าหวานที่ออกหวานๆนะคะ
ใช่แล้ว ทยอยออกมา
แล้วก็อ่าแล้วก็มี
ทยอยออกมานะฮะ
กระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบนำเห็นไหมคะ
ก็สีสวย
แล้วหลายคนบอกว่าอุ้ยเด็กกินชาได้ด้วยเหรอเป็นสมุนไพรไม่มีคาเฟอีนนะคะเป็นสมุนไพรที่ไม่มีสารปนเปื้อนใดๆไม่มีคาเฟอีนนะคะนำไปตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นชาที่มีคาเฟอีนนะหลายคนจะกลัวว่าเป็นชาแล้วเด็กกินได้ด้วยเหรอคนแก่กินได้ด้วยเหรออันนี้เป็นสมุนไพรไม่มีคาเฟอีนแต่เราขึ้นทะเบียนเนาะขึ้นทะเบียนเป็นชาเพราะต้องการให้กินง่ายนะคะ
ไม่มีคาเฟอีนนะครับ มันคือสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ ถูกต้อง
ทีนี้ทุกคนดูนะอ่ะพี่อูก็ชงไว้อีกแก้วจะได้กินด้วยกัน
เดี๋ยวนี้จะเป็นแบบว่าเดี๋ยวแก้วนี้จะชงแบบว่า
อนุปเก้ากินได้ค่ะลูกคุณกินได้แม่คุณกินได้พ่อคุณกินได้ที่สำคัญที่สุดคุณน่ะกินได้กินไปเลยไม่ต้องรอป่วยหรือป่วยแล้วก็กินเข้าไปค่ะแล้วมาดูอาการกันว่าคุณดีขึ้นแล้วพอกินไปได้แค่อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อย่าเพิ่งบอกว่าไม่เห็นอะไรไม่ได้อะไรทุกคนเราไม่ไม่ได้ใส่ยาอะไรลงไปเลย สรรพคุณของเขาอ่ะค่อยๆออกฤทธิ์เนาะค่อยๆเข้าไปสู่ร่างกายนะคะเชี่ย ไม่ได้ด่ากันนะคะภาษาของอะไรนะ
ชนก็ได้มั้งอ่ะชน
เอาเนี่ย ชนภาษาอะไรนะเชี่ย
เชียร์เชียร์
เอาเชี่ยคิดว่าเชี่ยฮะเดี๋ยวนะ
หวานอมเปรี้ยว รสชาติดี คุณต้องลองนะครับทุกคนใครไม่เคยลอง
อร่อยมาก ใส่ไว้แก้วสองได้เลย กินได้สองแก้ว